ผมนายสุวรรณสิมมา ประธานกลุ่มเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนเกษตรกรรมยั่งยืน ตำบลน้ำอ้อมแล้วก็เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบบ้านสิริพัฒนาตำบลน้ำอ้อมอำเภอเขาวังจังหวัดยโสธรครับ ตัวนี้เป็นที่ตั้งกลุ่มนะครับแล้วก็มีการแปรรูปมีโรงสี แล้วครับแล้วก็มีโรงแพ็คแล้วก็มี โรงปุ๋ยนะครับ ที่เป็นหลักๆของตำบลน้ำอ้อมครับผม ผลิตภัณฑ์ที่เฮาแปรรูปนะครับที่ได้มาจากสมาชิกของเฮานะครับ ซึ่งเฮาก็เป็นศูนย์กลางการแปรรูปเอามาสีเป็นข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้าเป็นข้าวกล้องแล้วก็เป็นข้าวขาว แล้วก็เป็นข้าวมะลิแดง เป็นข้าวนิ่นข้าวไรเบอรี่นะครับ แล้วก็ขายในประเทศไทยอยู่ประมาณ ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับนอกเหนือจากนั้นก็มีแต่ส่งต่างประเทศครับ มีประเทศเนเธอร์แลนด์มีมีสเปนฝรั่งเศส เบลเยียม ทั้งสิงคโปร์ครับ แล้วก็แคนาดาก็เคยส่งครับคือมาตรฐานสินค้าเนาะครับเนาะเพราะว่ากลุ่มน้ำอ้อมเฮานี่ได้การรับรองมาตรฐานเกษตรสินค้าจากบริษัทเซเลตที่ตั้งอยู่ประเทศเยอรมนีนะครับซึ่งเป็นตัวย่อหมายถึงว่าเป็นมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ของสหภาพยุโรปครับ ที่นี่นะครับเฮาก็เลยได้เข้าไปสู่กระบวนการนั้นในการขับเคลื่อนเกษตรอินทรีย์นี่เข้าไปอยู่ในยุทธศาสตร์จังหวัดยโสธรนะครับจังมือนี้นะครับก็ได้เชิญท่านผู้ว่ามาร่วม การไถกบตอซังข้าวนะครับเพื่อที่เป็นการปรับปรุงบำรุงดินในส่วนนี้นะครับให้ปริมาณดิน อุดมสมบูรณ์ขึ้นนะครับ จากแต่เมื่อก่อนๆนี่เฮาก็เฮ็ดตามวิถี วิถีชีวิตของของทางอีสานเฮานะครับ วันนี้หลังจากนั้นมานะครับมีการพัฒนามีการนำเครื่องจักรเข้ามาใส่บ่ว่าสิเป็นทั้งด้านรถเกี่ยวข้าวรถไถนะครับ ในปีนี้นะครับก็ถือว่าที่เป็นเริ่มการเฮ็ดนวัตกรรมใหม่ในการผลิตข้าวอินทรีย์เฮาแล้วก็ได้นำเครื่องจักรเข้ามาเช่น ผานมาไถกบตอซังข้าวแล้วก็เครื่องหยอดข้าวเครื่องยกล่องอิหยังต่างๆนะครับเพื่อให้มันสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลว่าต้องใช้พืชน้ำหน่อยในฤดูแล้งนะครับ คือในในส่วนนี้เนาะครับก็หมายถึงว่า ทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับเพิ่นก็แนะนำนะครับแต่ว่าครั้งนี้ถือว่าสมบูรณ์ครับถือว่า พี่น้องที่เขามาร่วมงานก็ถือว่าประทับใจนะครับเพราะว่าเห็นตัวนี้มันเกิดประโยชน์นะครับเพราะว่าการไถกบตอซังข้าวนั่น ก็หมายถึงว่าเฮาต้องเอาเศษฟางอยู่ในไรหน้าเฮานี่ประมาณไรหนึ่งบ่ต่ำกว่าตันหนึ่งนะครับเขามาอยู่ในใต้พื้นดินให้มันย่อยสลายเป็น เป็นการปรับปรุงดินนะครับตัวนี้มีมานานแล้วครับมีตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองครับ เฮ็ดไปเฮ็ดมานะครับปรากฏว่าดินดีขึ้นซึ่งเมื่อก่อนในพื้นที่ของตำบลน้ำอ้อมที่เป็นดินแข็งดินกระด้างครับหลังจากใช้กบตอซังข้าวขึ้นมาแล้วก็ได้รับการสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ปุ๋ยพืชสดจากพัฒนาที่ดินนะครับเขามาซอยก็ถือว่าณปัจจุบันนี้ ดินเฮานี่อุดมสมบูรณ์ล้วนซุยครับบ่มีเป็นดินแข็งเลยครับคือในส่วนนี้นะครับเนาะเพิ่นก็มาแนะนำ เกี่ยวกับเรื่องใส่ เครื่องจักรโดยนวัตกรรมใหม่นะครับที่ผลิตเข้ามา ที่นี่หลังจากเฮามาทดลองใช้ ก็ถือว่าถือว่าณเดี๋ยวนี้ก็คิดว่าดีที่สุดครับ คือตัวนี้นะครับมันก็มีตามแรงของรถเนาะครับเนาะคันเป็นรถขนาดเล็กเพิ่นก็ใส่สองหัวหมูนะครับคันเป็นรถขนาดใหญ่ก็ใส่สามหัวหมูนะครับในส่วนนี้ก็ถือว่าเหมาะเจาะกับกำลังรถนะครับ ตัวเครื่องหยอดข้าวนี่นะครับเนาะก็ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งที่ให้เฮาประหยัดเมล็ดพันธุ์ลงมาได้อีกไร่ละบ่น้อยครับปกติเฮาหว่านด้วยมือเฮานี่นะครับสิใช้ปริมาณพันธุ์ข้าวอยู่ประมาณไร่ละบ่ต่ำกว่ายี่สิบห้ากิโลนะครับแต่ว่าการใช้เครื่องหยอดนี่ บ่น่าสิเกินสิบเอ็ด สิบสองกิโลต่อไร่ครับก็ถือว่าเป็น เป็นการประหยัดพันธุ์เมล็ดพันธุ์ข้าวขึ้นมาอย่างสูงครับ คือในในส่วนนี้นะครับว่าบ่ว่าสิเป็นพืชไร่บ่ว่าสิเป็นพืชนานะครับคันหลังจากเฮา เก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับก็ควรสิ เกษตรกรนี่ควรสิไถกบตอซังข้าวหรือว่าไถกบตอซังทุกอย่างนะครับที่มันอยู่ในอยู่ในพื้นที่นั้น เพราะว่ามันเฮ็ดให้มีจุลินทรีย์ในดินนะครับเกิดขึ้นซึ่งเมื่อก่อนนี่เฮาใช้แต่ประโยชน์จากดินเฮาบ่เคยเติมอาหารให้ดินเลยเพราะช่วงหลังมานี่ก็เติมอาหารให้ดินให้เฮ็ดให้ดินมันร่วนซุยขึ้นปรากฏว่า ผลผลิตก็เพิ่มขึ้นแล้วก็ลดปริมาณค่าใช้จ่ายลงนะครับคือตัวนี้นะครับนอกก็ถือว่ามันเป็นอีกนวัตกรรมใหม่อันนึงที่แทนที่เฮาสิถิ่มเศษฟางเศษอย่างต่างๆนะครับที่นี่เฮามาไถกบลงไปมันอยู่ในพื้นดินนะในห่วงนี้ดินยังชุ่มชื้นอยู่มันก็ย่อยสลายนะครับที่นี่เมื่อก่อนเนี่ยเฮาใส่ผานเนาะครับเนาะ ไถ ก็ไถได้กับประมาณนึงนะครับถ้าฟางมันหลายๆมันก็ไถบ่ได้ดีเท่าที่ควรนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็คิดค้นขึ้นมาโดยได้มีการแนะนำจากหลายหน่วยงานเนาะครับว่าเป็นหยังคือบ่เอาผานมาใส่นะครับบัดนี้ก็เอามาลองเบิ่งในปีนี้นะครับก็คิดว่าตัวนี้น่าสิซอยได้เกี่ยวกับเรื่องเกษตรอินทรีย์นี่มากพอสมควรนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนาะครับ ก็เฮ็ดให้เกษตรกรมีความตื่นตัวขึ้นว่าเออนวัตกรรมใหม่นี่มันดีจังซั่นซี้นะครับ